เราก็จะมาเตรียม หน้าครีมชีสกันนะคะ ในส่วนของหน้าครีมชีสเนี่ย ก็จะมี อ่าเดี๋ยวขอไปหยิบวิปครีมแป๊บหนึ่งนะคะ เอาล่ะ ครบละ อ่ะก็จะมีครีมชีสนะคะ มีเนยสดเค็มนะคะ ครีมชีสต้องเป็นอุณหภูมิห้อง เนยสดเค็มก็ต้องเป็นอุณหภูมิห้องนะคะ มีน้ำตาลไอซิ่งนะคะ มีน้ำส้มซันควิกนะคะ น้ำส้มซันควิกที่เป็น น้ำส้มแมนดารินนะคะ แล้วก็มีวิปครีมค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้วิปครีมตัวนี้นะคะ ตีขึ้นฟูนะคะ อ่า เอาละเดี๋ยวเราจะตีส่วนของครีมชีสไว้ก่อนนะคะ ในส่วนของครีมชีสนะคะ อันนี้เนี่ยค่ะได้ ชั่งเตรียมไว้แล้วนะคะ เราก็ จัดการ เอาครีมชีสใส่ในโถผสมที่เราจะใช้ตีได้เลยนะคะ ครีมชีสอุณหภูมิห้องนะแค่ก็เอาออกมาทิ้งไว้ ข้างนอกเนี่ย ทิ้งให้เป็นอุณหภูมิห้องก่อนแล้วก็ เดี๋ยวเราจะตีครีมชีสกับเนยก่อนนะคะ ตีให้กระจายตัวให้เนียนก่อนนะ แล้วถึงจะใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปนะคะ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้จะใช้เวลาตีประมาณ ห้านาทีนะคะ จะตีห้านาทีได้ ก็เดี๋ยวช่วงแรกเราตีให้ดูก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะตัดภาพ ไปถึงตอนที่เราตีเสร็จแล้วนะคะอ่ะ ใช้ ความเร็วเบอร์สองนะคะ ตีให้เนียนเลย ก็จะตีแบบนี้ประมาณห้านาที สามถึงห้า นาทีค่ะ อาจจะไม่ต้องเป๊ะๆนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ สามถึงห้า นาที เขาก็จะเนียน อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหลังจากที่ตีไปประมาณ สามถึงห้า นาทีนะคะ ตีมาประมาณ สาม นาทีได้ค่ะ ก็ เนื้อก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เนื้อจะเป็นประมาณนี้นะ อ่า ให้ดูใกล้ๆ อยากให้เห็นใกล้ๆนะคะ แล้วก็ก็จะใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปค่ะ คนก่อนยังไม่ได้เปิดเครื่องนะคะ เขาจะได้ไม่ฟุ้ง ตีเพียงเล็กน้อยค่ะ แล้วก็เราเราจะใส่เป็นน้ำส้มนะคะ น้ำส้มซันควิกแมนดารินเนี่ยนะคะ ทีนี้เนี่ยเราจะตี ให้เข้ากันนานขึ้นนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ใช้เวลาประมาณ สามถึงห้า นาที ระหว่างที่เราตีไปค่ะ เราก็สามารถปิดเครื่องแล้วก็ปาดอ่าง ขอบ ขอบอ่างที่เนี่ยค่ะ เราตีเขาไม่ถึง นอกจากปาดอ่างแล้วเนี่ย เราจะต้องควักก้นอ่างขึ้นมาด้วยค่ะ อย่าลืมนะ เวลาที่เราทำขนมอะไรก็แล้วแต่ค่ะ เราตีส่วนผสมเนี่ย เราก็จะต้อง นอกจากปาดอ่างแล้วเราก็จะต้องควักก้นอ่างขึ้นมาด้วยค่ะ เอาละ เนียนเข้ากันแล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวจะตีวิปครีมนะคะ ตีวิปครีมให้ขึ้นฟูแล้วก็เอามาผสมกับส่วนนี้นะคะ เดี๋ยวเขาจะใช้หัวตีอันเดิมนี่แหละ เราก็จัดการชั่ง วิปครีมที่เราจะตีนะคะ วิปครีมเนี่ยเราจะต้องตีตอนที่เขาเย็นจัด คำว่าเย็นจัดหมายความว่า เอาออกมาจากตู้เย็นแล้วตีเลยนะคะ เอาออกมาจากตู้เย็นแล้วตีเลย อันนี้เนี่ยเราใช้ความเร็วสูง ทีนี้เดี๋ยวขอเวลาตีสักแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพอได้ที่แล้วเดี๋ยวเอามาให้ดูนะคะ หลังจากที่ตีปะมาได้ จนเขาอยู่ตัวแล้วนะคะ วิธีการเช็คก็คือความไม่หกจ้าเนี่ยนะคะ ความได้เลยนะ ความทางไหนก็ได้ค่ะ ไม่หกไม่ย้อยไม่ย้วยแน่นอนนะคะ อ่ะ ทีนี้พอเราตีอันเนี้ยอยู่ตัวได้ที่แล้วนะคะ คือเรื่องของเวลาในการตีแต่ละคนไม่เหมือนกันแน่นอน นะคะ เพราะนั้นให้ให้ทุกคนสังเกตเอา เพราะว่า น้ำหนักมือของแต่ละคน น้ำหนักเครื่องของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ความแรงความเบาของแต่ละเครื่องไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเวลาในการตีมันจะไม่เท่ากันอยู่แล้วล่ะ ให้ทุกคนไปสังเกตเอานะคะ อ่ะ ใส่วิปครีมที่ตีขึ้นฟูค่ะ ลงไปในนี้ นะคะ ใส่ลงไป แล้วก็ เราก็จะคน ส่วนผสมค่ะ อืม ทีนี้เราก็จะได้เป็น ครีมที่ใช้แต่งหน้าเค้กของเรา คลุกผสมให้เขาเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ คนเยอะๆได้เลยค่ะ เพราะว่าเราต้องการให้เขาเป็นเนื้อเดียวกัน อ่ะ เอาล่ะ เรียบร้อยแล้ว อ่ะ แพทโปะครีมไปที่ หน้าเค้กก่อน พอเราโปะครีมแบบนี้ไปแล้วค่ะ เราก็ใช้สเปตูล่าเนี่ย เริ่มเกลี่ยค่ะ ครีมตัวนี้บอกก่อนว่าจะไม่ได้ เนียนเบาเหมือนกับ วิปครีมอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าเขามีเนยมีครีมชีส เพราะฉะนั้นเนี่ยครีมเขาค่อนข้างจะมีความข้นและแน่นนะคะ คือเขามีมวลความแน่นความข้น อ่า แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้ปาดลื่นปาดง่ายเหมือนกับ วิปครีมอย่างเดียวนะ ต้องแยกแยะก่อนนะคะ บางคน เอ๊ะ ทำไมมันข้นไปล่ะคะคุณครู เพราะว่าอันเนี้ย มันเป็น วิปครีมที่ผสมกับครีมชีสกับเนยนะคะ เนื้อเขาก็จะเป็นประมาณแบบนี้ เดี๋ยวพอกัดปาดให้ทั่วหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ย ก็จะมา ตัดแล้วก็แต่งหน้าอีกเล็กน้อยค่ะ ปั๊บเนี่ยนะคะ พอเราปาดทั่วหน้าแล้วเนี่ย สิ่งที่เราต้องทำก็คือเก็บรายละเอียดนิดหน่อย ไม่ได้เก็บเยอะค่ะ เพราะว่าเราไม่ต้องไปเสียเวลากับตรงนี้เยอะ เดี๋ยวเราจะต้องบีบแต่งหน้าอีก อีกชั้นหนึ่งอยู่แล้ว อันนี้คือปาดให้ทั่วเฉยๆ เดี๋ยวจะตัดเป็น ยี่สิบห้า ชิ้นนะคะ ยี่สิบห้า ชิ้นก็คือแบ่งด้านละ ห้า ถ้าใครอยากให้ตรงเป๊ะเท่ากันเป๊ะก็สามารถใช้เป็น ไม้บรรทัดวัดได้ค่ะ แต่ว่าแค่กะเอา แบบนี้ แล้วก็ทุกครั้งที่เราลงมีดอะค่ะ เราจะต้องเช็ดมีดทุกครั้ง นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมี กระดาษทิชชู่หรือผ้าก็ได้ค่ะ ไว้สำหรับเช็ดมีดทุกครั้งที่เราจะลงมีดนะ ป้าบแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพอแต่งออกมานะ มันจะ น่ารักมากเลย มันจะเป็นชิ้นเล็กๆอะค่ะ นะ ทีนี้เราก็จะมีถุงบีบ มีหัวบีบนะคะ หัวบีบ มีถุงบีบ เอาล่ะ เราก็เอาครีมค่ะ ตักใส่ นี่นะคะ เดี๋ยวก็ใช้ถุงบีบอันนี้ แล้วก็ ตัดปลายค่ะ ให้พอที่ หัวบีบของเรามันจะใส่ลงไปได้ อืม แบบนี้นะคะ ทีนี้แพทก็จะ ใช้หนังยางค่ะ วนสักสามรอบ มัดสักสามรอบ วนๆแบบนี้ไม่ต้องแน่นมาก เดี๋ยวครีมมันไม่ ไม่ไหลลงไป มัดเพื่ออะไร เพื่อให้เวลาที่เราใส่ครีมลงไปอะค่ะ เขาจะเข้าไปในหัวบีบ นึกออกไหม เราจะได้ไม่ต้องไปซื้อหัวบีบ ใช้หนังยางนี่แหละค่ะ ใช้ได้กับหัวบีบทุกเบอร์ ทุกรุ่น ทุกยี่ห้อเลย อ่ะ เราก็ ตัก ครีมค่ะ ใส่ลงไปในนี้ นี่ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ บีบปลายถุงตรงเนี้ยให้แน่น ลูดลงมาแล้วบีบให้แน่น เดี๋ยวเราจะบีบเขาลงมา เห็นไหมคะ ครีมเขาก็ออกมา เราก็จัดการบีบเลย เดี๋ยวแพทจะบีบ ง่ายๆนะคะ รับรองว่าทุกคนทำได้แน่นอน พอบีบเสร็จแล้วอ่ะ เราจะไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนก็ได้นะคะ ให้ครีมเขาอยู่ตัวนิดนึง แล้วก็ เมนูนี้นะคะ เค้ก เมนูนี้จะต้อง อยู่ในตู้เย็นนะคะ เขาไม่สามารถอยู่ข้างนอกได้นานๆ เพราะว่าวิปครีมละลายได้นะคะ เนยสดก็ละลายได้ คือเขาควรจะ ต้องอยู่ในตู้เย็นนะคะ อ่ะเห็นไหมง่ายๆเลย แล้วก็เดี๋ยวก็จะแต่งหน้าเพิ่มความ น่ากินเข้าไปอีก อ่ะเห็นไหมเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะ เป็นลักษณะนี้ แล้วก็ อ่ะเดี๋ยววางอันนี้ก่อน ทีนี้ แต่งเพิ่มนะคะ อันนี้เดี๋ยวเขาจะใช้เป็นเนี่ยค่ะ คิดแคทแบบเป็น เป็นเม็ดแบบนี้ นะ ก็นี่เลย วางแต่งลงไป ใครอยากจะแต่งเป็นอะไรก็ได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวก็ซูมให้ดูใกล้ๆ อ่า